ฝันเห็นแฟน ญาติมิตรหรือคนที่อยู่ห่างไกลจะส่งข่าวหรือเดินทางมาหา จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัย มีโอกาสพบผู้ช่วยเหลือแบบฟลุกๆ ความรัก คนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ ช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นมาก จนทำให้คนรักของคุณเริ่มหึงหวงนะ ดวงการเงินการงาน ริเริ่มทำการสิ่งใดๆ อย่านั่งรอแค่หวังน้ำบ่อหน้า เพราะอาจจะไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการ มีการขัดแย้งกันในทีมงานหรือขั้นแตกแยก ท่านจะร้อนใจเพราะลูกน้องลูกจ้างหรือบริวาร งานจะมีภาระเร่งด่วนกดดัน และต้องใช้ความรับผิดชอบสูง เลขนำโชค 0 3 8 3 3 1 5 9 3 2 9
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ